สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้มาพบกับช่องกระแตน้อย Channel กระแตน้อยจะพามา หมักไส้อ่อนย่างค่ะ ไส้อ่อนหมู นี่ ต้มไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ กระแตน้อยต้มเอา ต้มแล้วใส่ส้อมสัก สักให้เป็นรู เวลาหมัก มันจะได้เข้าน้ำเข้าเนื้อเนาะค่ะ กะได้สักไปแน่แล้ว อ้าว นี่ เครื่องปรุงวัตถุดิบ มีกระเทียม รากหอมผักชี นี่ เครื่องหอมของแท้ <laughs> พริกไทยค่ะ นี่ใส่ซีอิ๊วดำนำค่ะ ซีอิ๊วดำ แล้วก็มีซอสหอย แล้วก็ซอสฝาเขียวค่ะ นี่มื้อนี้กระแตน้อยจะใส่พริกแกงนำค่ะ พริกแกงพร้อม ที่ขาดบ่ได้ ใส่รสดีนำเด้อค่ะ ใส่รสดีแล้วมื้อนี้บ่ใส่ผงชูรส อ่ะ มาตำพริกไทยก่อน โอ้ สิบ่แล่นหนีบ่ <laughs> ใส่รากผักชีลงไปนำ ตามด้วยกระเทียม เฮ็ดให้พี่น้องเบิ่ง พอขาวๆ เนาะ โอ้
เอา อย่ามันฟงเนาะ
ตำให้ละเอียด ละเอียดกะเอาละเอียดส่ำหนึ่งก็ได้เนาะค่ะ
มื้อนี้อุ่นอยู่ครับ นั่งอยู่ข้างเตาครับ <laughs> บรรยากาศก็บ่ค่อยลมครับ ยามมื้อเช้าครับมื้อนี้ นั่งอยู่ข้างเตาแต่น้อยอุ่นแล้วมื้อนี้
มาปรุง
ครับ มาปรุงทางพี้ครับฮะนี่
ใส่รสดี ใส่รสดีลงไปเลย
ใส่รสดี
โขลกเรียบร้อย ใส่ลงไปเลยค่ะ
โอ้ หอมพริกไทยขนาดครับ ใส่หยัง
ใส่ซอสหอย
ซอสหอย
ประมาณ 2 ช้อน พริกแกงก็แล้วแต่ผู้มักเนาะค่ะ สิใส่น้อยใส่หลาย หรือว่าบ่ใส่ก็ได้ แต่กระแตน้อยลองเอาใส่เบิ่งเพื่อหอม
นี่ สูตรกระแตน้อยครับ
เพื่อความหอม ซอสฝาเขียว 3 ช้อน ใส่ซีอิ๊วดำนำเล็กน้อย บ่ใส่หลาย ติดช้อนนะ อนุญาตใส่มือเลย
<laughs>
ใส่ถุงมือขยำ หอมเครื่อง
นี่ใส่
หมักได้ที่แล้วประมาณ 10 นาที จั่งค่อยมาย่าง
ครับมาเฮ็ดน้ำจิ้มครับฮะนี่
น้ำจิ้มก็จะมี นี่ ใส่รากหอมผักชีนำค่ะ กระเทียม มะนาวเพื่อบ่เปรี้ยว ก็ใส่มะนาว มีน้ำมะขามเปียกนำค่ะ ก็ใส่ เขาเอิ้นหยัง น้ำตาลปี๊บ หรือน้ำตาลมะพร้าว น้ำตาลมะพร้าว หรือจะใส่เป็นน้ำตาลปี๊บก็ได้ ก็มีผงนัว ผงชูรส กับพริกป่น เมนูนี้ใส่พริกป่นค่ะ มีข้าวคั่วนำ สิเบิดละค่ะ เอาหอมที่จะใส่ก็มี ใส่หอมบัวกับหอมชีเล็กน้อยค่ะ เอารากผักชีกับกระเทียมมาตำก่อนค่ะ เพื่อพี่น้องอยากเอาไปเฮ็ด โอ้โห แล่นหนีอยู่บ่
ช่วงเวลาตำครับผมกำลังย่างแล้วครับ โอ้เห็นหมดเนาะครับมันอยู่ไกลครับ เตากำลังย่างครับ
นี่ตัวนี้ย่างสุกแล้วนี่
ท่านี้ก็ตัวนี้ย่างสุกครับตัวนึง ครับตัวนี้ย่างสุกก็โอ้เหลืองขึ้นแต่กินเถอะนะครับ <laughs> นี่ครับมาครับตัวอย่างนะครับนะ
เหลือง หอม
ครับมาเบิ่งวิธีปรุง
เร่งมือตำ
<laughs> มา
เพื่อพี่น้องอยากไปเฮ็ด เอาน้ำจิ้ม กินกับย่างไส้อ่อนหมูเนาะค่ะ
สูตรนี่สูตรกระแตน้อยบ่
แม่น
<laughs> เอาหยังเนาะอันนี้เนาะ อ่ะครับ อัน มันก็สิมีเฮ็ดให้พี่ให้น้องเบิ่งนะครับเนาะ วิธีทำวิธีปรุง
อ้าว กระแตน้อยลืมปลาร้าหรือว่าปลาแดกนะ
เพิ่นไปเอาปลาร้าครับเมื่อกี้
โอ้ น้ำตาลนะ ใส่หมดเลย ใส่บักขามเปียก คั้นน้ำบักขามเปียก ใส่ไป เอา 3 ช้อนเนาะ ว่า 3 ช้อนก็บ่มีสูตรตายตัวดอกค่ะ ใส่ปลาร้าลงไป
แนวใดบ่พอก็เพิ่มเอาครับตัวนี้
อืม
ใหม่ๆให้มันใหม่ <laughs>
ทางนี้ไหม้แล้วบ่จัก ใส่ผงชูรสลงไปค่ะ
ตัวนี้ใส่หลายเผ็ดหลายเด้อครับตัวนี้
ทางนี้ก็จะไหม้แล้วพี่น้อง ขออนุญาตเอาออกซะก่อน เหลืองแล้ว ใส่ข้าวคั่ว แล้วแต่ผู้มักขุ่นน้อยขุ่นหลายเนาะค่ะ นี่คือเป็นน้ำจิ้มกินกับย่างไส้อ่อนหมู
มักนาวบ่ได้ใส่บ่งาม
น้ำตาล รอชิมก่อน
บ่ <laughs> อ๋อพุ่นนะครับนะเบิ่งใกล้ๆครับ
ใส่น้ำมะขามเปียกลงไปอีกก่อน มันบด ใส่หอมลงไปเลยค่ะ
ชิมบ่นี่
คนให้เข้ากัน เราลัดตัดตอนให้ น้ำตาลยังบ่ทันละลายคักปานใดอะ ชิมมันก่อน
เป็นไง
พอดีละค่ะ
อ่ะครับฮะนี่ไปแซ่บๆนำกันครับ
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง
สวัสดีครับ
วันนี้มาพ้อกับช่องกระแตน้อย Channel กระแตน้อยพามากินย่างไส้อ่อนหมูค่ะ ย่างไว้เรียบร้อย มีวิธีการเฮ็ดพร้อม มีน้ำจิ้มสองถ้วยคือเก่าแบบบ่เผ็ดแรงกับแบบเผ็ด เพิ่นมักแบบเผ็ดจวดจ๊าดเพิ่นว่า
แบบจวดๆนะครับ ผักทางนี้มีหยังผักทางนั้นผักทางนี้มีอัน ผักกาดแล้วก็บักแตงก็ มีหัวละพานนำครับมื้อนี้ทางนี้ครับนะ
มีผักกาดดอกมาพร้อม มาค่ะ มาแซ่บๆนำกันค่ะ
ลุยเลยนะครับทางนี้
ย่างไส้อ่อนหมูกิโลหนึ่งพี่น้อง เอา เป็นจั่งใด ลองใส่พริกแกง ไปย่างนี่หอม หอมกลิ่นพริกแกง
มันสิหอมพริกไทย หอมพริกแกงครับเขา มันสิกินเป็นนุ่มๆนะครับ นี่ออกนุ่มๆครับ
เพราะว่าไส้อ่อนนี่ต้มแล้วเนาะ ต้มให้มันสุกแล้วค่ะ
มันบ่ค่อยหยาบนะครับ
พี่น้องตอน น้ำจิ้มก็เข้มข้นขนาด ได้ผักกาดกรอบมา
ตัวสดบ่ได้ครับ
<laughs> เพิ่นน้ำจิ้มเหนียวเพิ่นยังว่าสดอยู่ <laughs> มื้อนี้อากาศก็ยัง หนาวเย็นคือเก่าค่ะ
โต้ลมหนาวครับมื้อนี้
ยายบักแตงใหม่ๆสดๆจากสวน อ่อนหวาน
เอาไปเก็บมาหั่น <laughs> หม้องนั่งก็บ่ไกลจากสวนยายปานใดดอกครับ มันต้องสดครับ
ย่างไส้เพื่อบ่ให้มันเหนียว ต้องต้มก่อนพี่น้อง ต้มให้สุกก่อน
ผักกาดยายกำลังงามคือกันครับ ช่วงนี้ผักกำลังงามครับ
มีหอมชีมาพร้อม อันนี้เขาเรียกว่าเป็นเมนูกินเล่น <laughs>
มันเป็นของเมนูกับแกล้ม <laughs>
คือจะกินกับข้าวก็แซ่บเด้อ <laughs>
ที่แรกร้อนอยู่ครับ เริ่มเย็นแล้วครับ ลมมันพัดครับ
โหระพาก็มาจากสวน โอ้ แม่เป็นผู้ปลูกลูกเป็นผู้กินคือเก่า <laughs>
ยกผักหอมใส่ครับนี่ครับ
ออกจากเตาไฟมาบ่ ที่แรกคือจั่งอุ่นๆ นั่งไปนั่งมาคือสิเย็นๆพี่น้อง <laughs>
มื้อเย็นนะครับหนาวแล้วครับ <laughs> เอาตัวน้ำถั่วเจียวครับ แล้วก็ซด
เอาแบบสดบ่
แล้วก็ซดครับอันนี้ว่า
ผักกาดดอก ผักอ่อนๆใหม่ๆ
อืมอิหยังเนาะ ข้าวคั่วมั้ง
สด <laughs> แจ่วใส่ข้าวคั่วก็ หอม มันขุ่นเข้มข้นดีพี่น้อง
มีหลายรสนะครับแจ่ว เทิงหวานเทิงส้มเทิงเผ็ดครับ
แซ่บบักแตง <laughs> มันหวาน
มื้อนี้ก็นั่งอยู่ป่าผักขาดคือเก่าครับมื้อนี้ นี่ครับ ต้นมัน <laughs> ต้นผักขาดครับต้นผักขาดครับ ลองมาหมกแตงกันครับ สดบ่ค่อยได้แล้วครับมื้อนี้ เผ็ดแล้วครับ <laughs> สูตรตุ้ยเอาบ่ได้ครับ มันจะเบิดมา
สงสัยพี่น้อง ทางว่าโลนึง
โอ้ยหัวปิว
เอาอีกบ่ผักกาด
หืม มานี่มี
บ่ หืม
เป็นไงน้ำจิ้มฝีมือเจ้าของ
แซ่บ
บ่ <laughs> นึกว่าบ่แซ่บ
ฝีมือเจ้าของยังแซ่บอยู่แล้วเนาะค่ะ กลิ่นหอมพริกไทย
ต้องมักใส่อันนี้ก็ พริกแกงบ่
ใส่พริกแกง
พริกแกง นี่ออกเป็นหอมพริกแกงนะครับ
เอาเลยเจ้า เอาพอแล้ว <laughs> ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงพี่น้องก็รักษาสุขภาพกันเนาะค่ะ เดี๋ยวก็หนาวเดี๋ยวก็เย็น เดี๋ยวก็ร้อน
โอ้มื้อนี้ก็แซ่บอยู่ครับมื้อนี้ย่างไส้หมูครับมื้อนี้ ว่าสิเบิดบ่เบิดครับมื้อนี้
ย่างไส้อ่อน <laughs> ย่างไส้อ่อนหมู
ย่างไส้อ่อนแท้ โอ้มื้อนี้ก็แซ่บคือเก่าครับฝีมือน้องกระแตครับ
ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมกระแตน้อย มาเป็นกำลังแรงใจให้เนาะค่ะ มื้อนี้กระแตน้อยกับบ่าวกำกะ
มากินย่างไส้หมูครับคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์บ่าวกำก็สิทยอยตอบนะครับเนาะมันก็สิช้าแหน่ครับ มื้อนี้ก็ ย่างไส้หมูก็แซ่บคือเก่าครับ
ถ้าชื่นชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้กระแตน้อยแหน่เด้อจ้า มื้อนี้กระแตน้อยกับบ่าวกำก็ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ